สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับ Doctor Green นะคะ วันนี้มาพบกับเมย์และก็น้องเดียนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำที่แบบไม่ต้องใช้ไฟฟ้ากรองนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะที่นำมานะคะก็จะเป็นเคนโกลนะคะตัวนี้ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเคนโก
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับใครที่มองหาแบบเครื่องกรองน้ำราคาถูกนะคะ แบบประหยัดงบนะคะ แล้วก็มีมาตรฐานรองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู คิว เอ หรือว่าเป็น เอ็น เอส เอฟ นะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะพี่เมย์อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็ราคานี้เนี่ยรวมส่งแล้วด้วยนะคะ ของเราก็คือส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางอีกด้วยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่กำลังมองหาเลยแบบเป็นรุ่นที่ประหยัดงบนะคะ
เก็บเงินปลายทาง
แบบราคาถูกแล้วก็มีมาตรฐาน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากนะคะสำหรับที่แบบจะพกพาไปไหน เพราะว่ามันไม่ใช้ไฟฟ้าค่ะพี่เมย์
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะไปใช้นะคะ เหมือนว่าไปตั้งแคมป์หรือว่าจะเอาไปเที่ยวนะคะ หรือว่าจะไปใช้ตามสวนนะคะ ตามไร่ หรือว่าจะไปใช้ในบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะไปใช้ได้ แล้วก็เหมาะกับช่วงนี้มากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือต้องการลดค่าไฟ
ใช่ค่ะ
ประหยัดค่าไฟนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยคือเหมาะกับช่วงนี้สุดๆแล้วนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ
ใช่
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ แล้วก็มีการรับประกันให้ด้วยหนึ่งปีนะคะ
ใช่ค่ะแบบหลายๆคนเนี่ยก็ทักเข้ามาสอบถามนะคะว่าเอ่อรุ่นกรองเอ่อเครื่องกรองน้ำของ Doctor Green เนี่ยมีแบบราคาแบบประหยัดไหมแล้วก็มีตัวไหนที่แบบพกพาง่ายหรือว่าสะดวกไหมก็คือแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ก็คือสะดวก
ใช่